1 2 3 4 5 กับผมพระมหาอดิศักดิ์ ปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ ห่วย มองดูป้ายมันโรงทานราดหน้ายอดผักนี่ เด้อนะครับ อันนี้โรงทานหยังเนาะนี่เนาะ เอ้า สาธุ สาธุ
จากพนมมาดิ
เอาพนมทงบ่เนี่ย
มาก่อนเลย
มาก่อนหมู่เลยเนาะ เจ้าว่าเหลียวเบิ่งคือจังโรงทานนั่น ราดหน้ายอดผัก อยู่หุ่นบ่ อันนี้ทางใดนี่หือ
บ่รู้ครับเพิ่น
ใส่ไปทางพุ่นก่อนมา เจ้าของเพิ่นมาแนะนำตัวแล้วเนี่ยนะครับ ญาติโยมจากพนมทุ่งนะครับ เด้อ นำโรงทานมาถวายนะครับ ถวายตั้งแต่ตอนเย็นเลยนะครับ ไปจนถึงพรุ่งนี้ตลอดทั้งวันนะครับ ผู้ใดใครก็ตามมาถึงวัดบ้านเก่าบ่อแล้วนะครับ ขอเชิญมานะครับ ฉลองศรัทธาโรงทานนะครับ เป็นโรงทานหยังเฮือนี่เฮือ
กระเพาะปลาพรุ่งนี้เช้า
กระเพาะปลาพรุ่งนี้เช้าเนาะ อ้าว นึกว่าจะได้รับประทานตอนเย็นๆ นี้นะครับ เป็นตอนเช้านะครับ นี่บ่แนวสิมาเตรียมไว้
ครับ
นี่นะครับ อุปกรณ์ที่จะทำกระเพาะปลานะครับ พรุ่งนี้เช้าเด้อ ผู้ใดใครก็ตามนะครับ อยากรับประทานกระเพาะปลานะ ให้มาแต่เช้าๆ นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ เปิดแต่ 6 โมงโลดเนาะ
ครับ หลวงตาให้เปิดกี่โมงก็เปิด
<laughs> ส่งให้หลวงตาคงจะให้เปิด 4 โมงเช้านะครับ ถึง 10 โมงเช้านะครับ สงสัยจะได้ทำไว้ก่อนนะครับ มานำกันจักคนเลยนี่
ตอนนี้มาก่อนสาม แล้ววันเจ้าอาวาสเพิ่นสิมาพรุ่งนี้
เจ้าอาวาสสิมาพรุ่งนี้ พระอาจารย์เท่งนะครับ พระอาจารย์ไพรัช ชินวโรนะครับ พร้อมด้วยทีมงานนี่นะครับ แต่ว่าส่งกองทัพหน้ามาก่อนนะครับ กองทัพหลังค่อยจะตามมาทีหลังนะครับ นี่เป็นโรงทาน ห้วย ไสละป้ายเพิ่นคือบ่ติด เพิ่นกำลังไปเฮ็ดให้นะครับ โรงทานกระเพาะปลานี่นะครับ เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ฉันวันนี้เด้อนะครับ พรุ่งนี้นะครับ <laughs> ค่อยจะมีนะครับ เอา ขอไปถ่ายโรงทานที่ค้างคานะครับ เมื่อตะกี้นะครับ โยมกำลังทำเด้อนะครับ ปาท่องโก๋นะครับ
ให้ความอิ่มเอม อิ่มหนำสำราญ
สาธุ สาธุ
แก่คณะญาติโยมทุกๆ ท่าน
แม่นโรงทานบ้านใดนี่เหรอ เงียบเลยนะครับ รู้แต่ว่าโรงทานปาท่องโก๋มาแต่ไสนี่เนาะเนี่ย หาดแพงนะครับ มาแต่ไกลนู้นนะครับ บ้านหาดแพง บ้านเกิดพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เด้อนะครับ กำลังทำปาท่องโก๋ เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ จะได้เห็นตั้งแต่ต้น